โอ้โห คนเยอะมากๆ อยู่นี่ขาวป่ะ นี่เหรอ เฮ้ยดีใจจังเลย วันนี้ทุกคนเห็นผมแล้ว สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเผื่อใครไม่รู้จักไหนใครไม่รู้จักกันนภัทรบ้าง ยกมือเหรอ เชิญ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Money Expo นะครับ 2014 ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ที่บูธของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมไหนใครเป็นลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตแล้วบ้าง นี่ หลายๆคนยังไม่มีนะครับผมสำหรับหลักประกันชีวิตที่มั่นคงผมขอแนะนำนะครับว่าที่นี่คือที่ที่ทุกคนควรจะมาเป็นสมาชิกอย่างยิ่งเพราะว่าเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมต้องบอกว่ามีสิทธิพิเศษมากมายแล้วก็มีแพ็กเกจมากมายที่เข้ากับชีวิตของคุณนะครับเข้ากับการทำงานเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรการจัดการในชีวิตคุณมากๆนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเตรียมเพลงมาฝากประมาณ88 88 88ประมาณ88เพลง นะครับเพลงเมื่อกี้นี้คือเพลงที่73นะครับ เอาละสำหรับเพลงที่74เพลงต่อไป เพลงนี้มอบให้กับทุกคนที่มีความรักแท้ที่อยู่เหนือกาลเวลาครับผม อากาศร้อนคนมันฮอตก็แบบนี้แหละ ถอดเสื้อเลยเหรอถอดเสื้อผมหรือถอดเสื้อพี่ ทั้งสองอย่าง แลกกันคนละตัว
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ ถึงคนมีเหนือกาลเวลา แม้
โทษนะครับผม
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปร หรือผันไปตามเวลา ชีวิตต้องเจออะไร ก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักที่เปลี่ยนแปลงไป
Yeah.
คนเรา จะ คู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีกับเธอ
เสียงดังมากไปทางนั้น
ไม่เคยอยู่เหนือกาลเวลา นั้นแปลอะไร
ช่วยร้องหน่อย
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา โอ้ ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันมา แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้นานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้ สดชื่นมากๆไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง
มากๆ
ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันมา แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย ใจหยุดใจมันเอ่ยถ้าเธอคือเปลี่ยน กันไป
อันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้าย ใครได้นี่ไปแถมจุ๊บด้วย <laughs> ต้องมาหลอกล่อกันหน่อยแล้ว เอาเสียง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  ขอโทษนะครับคือบรรยากาศเหมือนให้อาหารปลาสวายมากเลยครับ น่ารักมากๆ